ทานเรื่องนี้มีซื้อวานางผมหอมก้อนจะไปฟังนิทานฝากทุกท่านกดไลค์กด, like, กดแชร์และกดติดตามช่อง YouTube ให้พวกเราในเดอ้อเนื้อเรื่องจะเป็นแนวไรไปหักฟังนำกันได้เลยแต่ปางก้อนยังมีนครหนึ่งซื้อวานาครสีภูวนาทมีพยาปกครองเมืองนครพร้อมด้วยมเ ah ห e สีเง่า และมีลูกสาวซื่อวานางสีดานางสีดาเป็นยิงงามหาไผ่เปรียบบอด้มือหนึ่งนางสีดาพร้อมด้วยสาวสนมกลมมะวังและเสนาอามาตได้พากันออกไปลินปาพอไปหอดส่วนอุทยานพวกเสนาอามาตและสาวสนมกลมมะวังต่างก็พากันลินย่างมวนซื้น ส่วนนางสีดาก็ได้ย่างเที่ยวสมป้านางได้ไปผู้เดียวก็เลยหลงทางนางโบหูทางที่จะกลับวังจึงได้เดินหน้าไปเรื่อยๆนางหูสึกอิดเมื่อยทางหิวน้ำในขณะนั้นนางเลยพอน้ำห้องอยู่หอยตีนซางน้ำนั้นใส่เย็นดีนางคิดว่าแม่น้ำฝนจึงได้ก้มกอบเอามากิน เป็นเวลาหลายมือ้อนางจึงกลับมาหอดหวังและหลายมื้อต่อมานางก็มีอาการเป็นไข้และรู้สึกว่าตนเองนั้นตั้งครันยู่ต่อมาท้องของนางก็เริ่มแญ่ขึ้นทุกมือ้อพอถึงสิบเดือนนางก็ได้ประสูติลูกออกมาเป็นหญิงสองคนผู้เอื้อยซื่อว่านางผมหอมผู้น้องซื่อว่านางเพิงแพง แต่ละมือนางผมหอมและนางเพริงแพงได้พากันไปลิ่นนำเด็กน้อยสาวบ้านแต่พวกเด็กน้อยสาวบ้านนั้นบบให้ลินห่วมและทางเว้าให้ว้าพวกสู่แม่ลูกสัตว์เดียระสารเป็นลูกของสร้างในป่าสู่จงไปกินหญ้านำพ่อสู่ไปนางผมหอมและน้องห้องให้มาหาแม่แล้วถามแม่ว้าแม่เอ๋ย พวกเฮาแม่นลูกสร้างในป้าแท้บนางสีดาผู้เป็นแม่โบอยอมบอกเมื่อลูกถามหลายเท่อหลายทีนางก็อดบอไดจึงบอกความจริงต่อลูกทั้งสองเมื่อนางผมหอมและนางพึิงเพลงย่่ขึ้นมาพอซ้อนสาวพวกเขาทั้งสองก็ได้พากันออกเดินทางไปตามหาอ่อเป็นเวลาหลายวัน พวกเขาจึงได้พบกับพญา้างในป่าแห่งหนึ่งแล้วพวกเขาทั้งสองก็ได้เล่าสู่พญา้างฟังว่าพวกเหานี้แม่ลูกของท่านขอท่านจงโปรดไว้ชีวิตอินทรีพวกเฮาได้โทดพญา้างโบเสื้อว่านางผมหอมและนาง,งเพึงเพงแม่ลูกของตนเทหรือโบมันจึงเวาวะถ้าพวกเจ้าแม่ลูกเฮาเท้ นั่นให้ใต้งาของเหาขึ้นไปลองเบิงพญาสร้างเอางาปักลงดินแล้วให้นางผมหอมและนางเพิงแพงใต้ขึ้นนางเพิงแพงยานสัน้นพอใต้ไปหอดกลางเครื่องก็เลยตกลงพญาสร้างจึงได้ฆ่าตายส่วนนางผมหอมได้ใต้ไปจนสุดแล้วพญาสร้างก็ได้ฮับเอานางเป็นลูกพญาสร้าง หากนางผมหอมหลายจึงปุกหอพาศาศาดเสาเดียวให้อยู่แต่ละมือ้อพญายาร้างได้ซอกหามากไม้มาให้ลูกกินกับทางซอกเอาไม้จวงไม้จันหอมมาให้ลูกสาวสะผมเป็นประจำผมของนางจึงเลื่อมดำและมีกลิ่นหอมมือหนึ่งนางผมหอมไปอาบน้ำแล้วก็สะหัวผมของนาง ล่นออกมาสามเส้นนางจึงเอาเส้นผมนั้นใส่ในอูบแก้วแล้วอธิฐานวา่าขอมีซ้ายผู้ที่จะเป็นเนื้อคู่ได้พบเห็นแดทดเมื่ออธิฐานแล้วนางก็เอาอูบแก้วนั้นไหลลองน้ำไปแต่นั้นยังมีลูก้ายพญาเมืองล่าน้ำซื่อวา่าท้าบังเกิดกุมมารมีมือหนึ่งเท้าบังเกิดกุม,มาร เกิดห้อนหหนจึงออกไปอาบน้ำก็เลยเห็นอูแก้วนั้นไหลเวียนมาหาเท้าก็ลอยเอามาไขเบิงจึงเห็นเส้นผมสามเส้นในอูบแก้วนั้นมันมีกลิ่นหอมผิดแปลกจากผมคนธรรมดาเท้าบังเกิดกุมมารเกิดสเสน่หาฮกและคิดอยากได้นางผมหอมมาเป็นเมียกินบอดานอนบหลับจึงออกเดินทางตามหานาง ในที่สุดท้าวบังเกิดกุม,มารก็ได้พบกับนางผมหอมในป่าแล้วพวกเขาทั้งสองก็ได้ตกลงเป็นผัวเมียกันและยู่กินนํำกันจนได้ลูกสองคนผู้ไอ้ซื่อวาท้าวศีลาและผู้น้องซื่อวานางสดายู่มามือหนึ่งท้าวบังเกิดกุม,มารได้พานางผมหอม และลูกทั้งสองกลับเมืองเมืองล่าน้ำแต่นั่นมาพอดีพญา้างกลับมาแต่หาก,กินโบเห็นพวกลูกมันก็้องให้ซอกหาและอ้อนบอนให้ลูกกลับมากรน,นางผมหอมเห็นพ่อ้องให้กิ้งเกือกลงกับพื้นก็กลับคืนมาเมื่อนั้นพญา้างได้สร้างลูกว้าเมื่อพ่อใจขาด แล้วให้ถอดเอางาของพ่อนี้เนอถ้ามีเหตุฮ้อนสิ่งใดเกิดขึ้นงานี้จะได้ซอยพวกลูกได้พอเว้าสุดพญาสร้างก็ใจขาดตายนางผมหอมได้ถอดเอางาของพอ่อแล้วก็เมียนขาบทรงสการจากนั้นก็พากันเดินทางพอไปหอดบึงใยแห่งนึงนางผมหอมจึงจับเอางาสร้าง ที่พ่อเอาให้นั้นขึ้นมาอธิษฐานขอให้ช่วยพวกเขาข้ามน้ำพออธิษฐานจบงาสร้างนั้นก็กลายเป็นเหือให้พวกเขาขี่ข้ามไปในขณะที่พวกเขาพากันขี่เหือไปนั้นยังมีนางผีพงตัวหนึ่งมาเห็นมันขึ้นอยากได้เท้าบังเกิดกุม,มารมาเป็นผัวมันจึงกับเพศเป็นดอกบัวคำ ฟูอยู่หน้าน้ำเมื่อนางสดาเห็นดอกบัวคำก็ขึ้นอยากได้จึงได้อ้อนวอนแม่เอาให้นางผมหอมเด้มือหวังจะเด็ดเอาดอกบัวคำดอกนั้นแต่ก็ถึกนางผีพงที่แฝงอยู่ในดอกบัวคำนั้นซุกตกลงน้ำแล้วมันก็กลับเพศเป็นนางผมหอมขึ้นมานั่งอยู่ถึงเหือแทนบอล พอหอดเมืองล่าน้ำเซาเมืองก็พากันมาเบิงเมียของท้าวบังเกิดเาาเมืองทุกคนตั้งก็แปลกใจเมื่อเห็นเมียของบังเกิดกินซีนหมดหม้อส่วนทา้าวศิีลาและนางสดาก็หู้ดีวะนางนี้โบแม่นแม่ตนเมื่อหนึ่งทา้าวศิีลาเห็นน้องห้องให้แอวกินนมหลายแล้วจึงเจ้าเอาน้อง แล้วเข้าป้าไปซอกหาแม่พวกเขาเห็นแม่ห้องให้ยู่ถึงต้นไม้เสียงดังบอยๆยเท้าสี่ลาจึงขอห้องให้แม่ลงมาเอานมให้น้องกินนางผมหอมเหลียวเบิงลูกทั้งสองด้วยความสงสารนางจึงได้เฝ้าลงมาจากต้นไม้มาอุ้มเอาลูกขึ้นใส่ตักแล้วก็เอานมให้ลูกกิน นางได้เว้ากับสีลาวะลูกเอ๋ยลูกยาพาน้องเข้าไปในป้าเลิกเนยยานสัตว์หายเสือใหญ่สิขกกินเนอพอเมื่อนางสดากินนมอิม่มแล้วเท้าสีลาโเจยเอาน้องกลับบ้านพวกเขาห้องให้บ่อยากจากแม่ไปมือหนึ่งเท้าสีลาได้เล่าเรื่องราวให้พ่อฟังวะ แม่คิงของพวกเหานั้นทึกนางผีโพงสุกตกลงน้ำแต่ตอนพวกเหาข้ามน้ำพุนเดียวนี้แม่ของพวกเหายังมีชีวิตอยู่ส่วนแม่ผู้นี้มันแม่นผีโพงที่กับเพศเป็นคนเท้าบังเกิดได้ฟังลูกเว้าแนวนั้นก็ได้พาเสนาอามาตไปหับเอานางผมหอมกับวังแต่นางผมหอม บอ่ยอมกับเพราะว่าหูบห้างของนางกลายเป็นทนี้อยู่ในป่าถ้าอยากให้กลับบ้านเมืองนั้นให้ไปฆ่านางผีโพงนั้นเสียก่อนท้าวบังเกิดจึงได้สร้างให้อามาตไปจับเอานางผีโพงไปประหารชีวิตที่แคมน้ำส่วนนางผมหอมก็กลับคืนมาเป็นคนคือเก่าแล้วท้าวบังเกิดกุม,มาร ก็สร้างให้เสนาอาตาทั้งหลายเกียมขบวนสร้างมาออกเมืองไปแฮเอานางผมหอมกับวังย่างคึกคืนแต่นั้นมาเท้าบังเกิดกุม,มารและนางผมหอมพร้อมด้วยลูกทั้งสองก็พากันปกคองเมืองล่าน้ำด้วยความสุขขี่หมเย็นเทแล้วมาหอดนี้นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พวกเราในเด้อแล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป